ข้าวสุกแล้วพี่น้องข้าวสุกแล้วนะคะ ข้าวสิสุกแล้วพี่น้องเหลืออยู่ห้านาทีนะคะ ทุกคนประมาณห้านาทีนะคะ ก่อนเข้าสิไปใส่ข้าวใส่น้ำก็มากิน ธัญพืชชงก่อนพี่น้องสาวเดือนก็ได้เนาะว่าได้กินข้าวเช้าอยู่ กินอันนี้ก่อนพออุ่นท้องนะคะทุกคน อืม บรรยากาศดียามมื้อเช้าทุกคนค่ะ อืม เรียบร้อย อุ่นท้องดีนะคะทุกคน ยามมื้อเช้าเฮา บางท่านก็สิกินกาแฟนะคะ แต่สาวเดือนกินกาแฟบ่ได้ก็สิมากิน ข้าวโอ๊ตนะคะ เรียบร้อยนะคะข้าวเฮา สาวเดือนก็สิมากินข้าวธัญพืชชงแน่แล้วก็ข้าวโอ๊ต พวกกันอาหารเสริม บำรุงสุขภาพจักหน่อยเพราะว่าร่างกายเฮานะคะทุกคนค่ะ ใส่ข้าวใส่น้ำพี่น้อง แล้วแล้ว ข้าวเหนียวหอมๆ แต่ว่าอยากแข็งจักหน่อยทุกคนค่ะ อยากแข็ง งวดนี้ข้าวอยากแข็งนะคะทุกคนนะ บ่ค่อยอ่อนคือจังแตะก่อนปานใด เทลงไปเลยนะคะทุกคน นะ เฮาก็สิมาคะลนใส่ติ๊บอีกจักหน่อยเอา อายข้าวเฮาออกจักหน่อยก็แล้วนะคะทุกคนนะ เพราะข้าวเฮาบ่ค่อยหลายปานใดนะทุกคนค่ะ น่าจะเป็นข้าวเก่านะคะทุกคนนะ สาวเดือนก็อยากกินข้าวใหม่อยู่พี่น้อง ก็สิไปหาเลาะเบิ่งอ่าบาง บาง สอบบางเจ้าบางอ่านี่เพิ่นก็เอามาขายเป็นข้าวใหม่นะ ไปถือข้าวใหม่ก็แซ่บอ่อนดีนะคะ อันนี้ก็น่าจะเป็นข้าวเก่าแต่ก็กินก็โอเคอยู่พี่น้องนะคะ ก็แข็งจักหน่อยนะคะทุกคนนะ กินได้คือเก่านะคะทุกคนค่ะข้าว นะคะ อ่ะสาวเดือนขออนุญาตเก็บหม้อก่อน จ้ะ มาล้างแก้วก่อนพี่น้องล้างแก้วที่สาวเดือนกินเมื่อกี้นี่ก่อนนะพี่น้องพี่น้องค่ะนะ เนี่ยเอาใส่เขาใส่น้ำแล้วแล้วก็ได้ ล้างแก้วก่อน แม่บ้าน สายจวดจวดอะไรพี่น้องจวดอะไร ซับน้ำอันนี้ก่อน ค่ะวันนี้ลาพี่ลาน้องไปก่อนนะคะ คลิปนี้ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ นะคะ ไว้พบพ้อกับสาวเดือนในคลิปต่อไปนะคะ ทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ